สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับผม สวัสดีครับ มาพี่น้องมา คุยกันนะครับ สัก 10-20 นาทีนะครับยามมื้อแลงนะครับ ช่วง นี้ก็ 4:37 นาทีนะครับ หลังจากอีหลาลงไลฟ์แล้วนะครับเนาะมาพูดคุยกันครับ <coughs> พูดคุยกันนะครับบ่ค่อยมีเวลายังบ่เช้าครับ มาบอกกันนี่แหละเฮา เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันเลยครับฝากกดไลค์เสียงภาพชัดเจนไหมจ๊ะ เสียงภาพชัดเจนกดหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เหลืออีก20,000ครับครบ100,000ผู้ติดตามนะครับเนาะหมื่นกว่าๆนะครับ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจทุกๆการติดตามนะครับเนาะ ก็บ่มีอย่างไรครับมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับจะเข้าสนอกว่า รอพี่น้องเข้ามากันนะพี่น้องเนาะเฮามาพูดคุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้สึกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในไลฟ์นะครับ อันใดจังใด13ท่านครับ ใครเข้ามาแล้วครับ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะครับเสียงภาพชัดเจนไหมเอ่ยนะครับกดหนึ่งมาก็ได้ครับ เสียงภาพชัดเจนมาครับกดหนึ่งมาก็ได้นะครับ ตอนนี้คอมเมนต์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับผมไม่รู้ว่าสัญญาณดีไหมสัญญาณโอเคไหมครับสัญญาณโอเคกดหนึ่งมาเลยครับ21ท่านแล้วนะครับ แรกนะครับทีมงานสาวน้อยอีหลานะครับเนาะเพิ่น เล่นอยู่ที่ ขอนแก่นครับ เพื่อเมือง พุทธมณฑลอีสานนะครับเป็นงานฟรีนะครับงานคืนงานวันสุดท้ายนะครับเนาะ หลังจากนั้นมื้อเพิ่นก็ไปทางบุรีรัมย์ครับ เอาพี่น้องกัน อ๋อกดหนึ่งโอเคชัดเจนนะครับโอเคนึกว่าสัญญาณผมบ่ดี นั่นแล้ว สวัสดีพี่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับเนี่ย ผมอ่านบ่ออกพี่น้อง นะครับเนาะ มาบอกเรื่อง ความน่ารักตุมุติมิของอีหลานะครับพี่น้อง เมื่อคืนผู้ใดเมื่อคืนเพิ่นแสดงอยู่อั่น สารคาม อันใดผู้ใดได้เบิ่งฉากนางนั่น อิหยังก็เพิ่นได้ในฉากแหมเพิ่นร้องนั่น เพลงที่กำลังมาแรง อิหยังก็ โอ้จำบ่ได้แล้วสมองไปเบิดแล้ว คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันพี่น้องนะครับ65ท่านนะครับเนาะ บ่ให้เพิ่นไล่ คุยกับพี่กับน้องครับ มาไล่เกียรติ2รัวนะครับจดนำบ่ทันเบิดแหละนะครับพี่น้องส่งกำลังใจให้อีหลา ผมก็จึงว่าแหละนะครับอีหลาถือกับอีหลาพี่น้องถือกับอีทำอีหลาถือแล้วครับ เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาลูกเนาะ นั่นแหล้วเพิ่นก็จังปืน ปอนใส่มืออีหลาตลอดอะนะแม่นบ่ถือเพิ่นก็ให้อยู่แล้วล่ะครับสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะครับเนาะมาไล่น้ำใจจากพี่จากน้อง จาก FC ทั่วประเทศนะครับ เป็นสิ่งที่เพิ่นให้แล้วเพิ่นมีความสุขเพิ่นให้แล้วเพิ่นมีกำลังใจเพิ่นให้แล้วเพิ่น ปลื้มปิติ อิหยังหลายๆอย่างแหละครับกับเด็กคนนี้นะครับเนาะ บ่ต้องเว้าหยังหลายครับให้ภาพบรรยายแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละแล้วอีกบ่กี่มื้ออาทิตย์หน้าเพิ่นลงมา พี่น้องทางชลบุรี กรุงเทพปริมณฑลบ่ได้ไกลแล้วครับ สิมีมื้อหนึ่งอยู่ โค้งซอสโค้งคาวาซากิ ระยอง ถามว่าไกลบ่มันก็เป็นวันเสาร์เนาะ แต่ว่าฉันอยู่โซนผมน่ะก็ ไม่ถือว่าไกลนะ ส่วนวันที่วันอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์ครับพูดถึงวันอาทิตย์หน้าเด้นี่ นี่แหละอาทิตย์ที่ฮอดนี่แหละ อยู่ วัดศรีครับอมตะนครอยู่ หน้าอมตะนะพี่น้องนะครับวัดอยู่หน้าอมตะ ตรงข้ามกับอมตะไหม ตรงข้ามกับอมตะนคร พี่วันชัย สวัสดีครับ77ท่านแล้วครับนะ เพิ่นไล่บ่หันเบ้ยเนาะนั่นแหล้วจดนำบ่ทันไปแล้วมาไล่เกต2ถูกกันทั้งประเทศ สุดยอดครับนี่แหละบ่แม่นว่าถือแบบน้อยๆเด้คนบางคนเพิ่นก็ถือบักหลายเด้ถือหลายอีหลีเด้พี่น้องนะครับนั่นแหละ โอ้คุณโกมลสวัสดีครับพี่ช้างสวัสดีครับพี่ช้างเนี่ยพี่ช้างอยู่ทางต่างประเทศ นั่นแล้วเป็นจั่งใด ดีใจนำลูกนำเต้าเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ พี่น้องเพิ่นได้เงินนำเพิ่นได้ โชคได้ลาภนำเพิ่นก็นั่นแหละป้อนใส่มืออีหล่าครับแล้วก็พี่น้องคนที่ใดเพิ่นบ่ถูกเพิ่นก็บ่ได้เสียใจครับว่าแต่อีหล่าได้เป็นเพิ่นบ่ถูกเพิ่นก็ให้อยู่แล้วนะความหมายหั้นมาลัยอะครับมันมีซุมื้อแหละ <coughs> เป็นความสุขมันเป็นความสุขของคนที่ให้ไหมครับเป็นความสุขของคนที่ให้นาง เป็นกำลังใจเพิ่นให้แล้วเพิ่นมีกำลังใจเฮ็ดงานเพิ่นให้แล้วเพิ่นมีกำลังใจ หลายๆอย่างแหละครับเว้าแล้วก็นั่นแหละ ผมเชื่อว่าพี่น้อง คิดเหมือนกันนะครับคิดคือกันแหละนะครับเนาะ ผมก็บ่ค่อยได้ไลฟ์ครับซุมื้อนี้ก็มีเวลาจักหน่อยก็สิมาไลฟ์คุยกับพี่กับน้องนี่แหละ 72ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับก็สิได้นำอีหล่าอยู่ดอกนะครับเนาะแต่ว่าก็มันก็เป็นตัวเลขแนวทางเด้อพี่น้องหั้นแหล้ว ก็ธรรมดา นั่นแหละแต่ว่าต้องเบิ่งในรอบๆตัวนางนั่นแหละ ตัวเลขก็ได้แต่ว่ามันก็บ่ได้ว่าได้ทุกคนหรอกครับขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันโชคชะตาไผโชคชะตามัน นั่นแหละ บางคนบ่เห็นนำกันอยู่เขาเจ้าลืมซื้อก็มี บางคนรู้แล้วแต่ว่าฮอดมื้อลืมซื้อก็มีจั่งซี้แหม ก็เลยว่าขึ้นอยู่กับดวงคนแต่ละคนมันบ่คือกันนะครับนั่นแหละเราก็ สู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้นางคือเก่า เป็นกำลังใจให้นางสิคือเก่าคอยอุ้มชูคอยเป็นกำลังใจคอยส่งกำลังใจ กำลังใจดีๆกำลังใจที่ดีก็คือกำลังใจจาก FC นะครับให้นางได้มีกำลังใจในการสร้างผลงาน นะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับได้เบิ่งกันซั่นตั่วแม่นบ่พี่น้อง นั่นแหล้วให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันได้มีความสุขได้มีรอยยิ้มนำนางนั่นตั่วในเมื่อนางมีกำลังใจ นางก็สิคืนกำลังใจ ให้พี่ให้น้องได้ยิ้มได้หัวนำได้มีความสุข นั่นแหล้ว ก็เป็นจั่งซี้มาตลอดมา3 ปีแล้วล่ะครับหลายๆคน บางคนบ่ได้เบิ่งโอ๊ย เคลียร์หาว่าซั้น นั่นแหล้ว มื้อใดได้เบิ่งแล้วยิ้มเปื่อยๆอยู่ผู้เดียวก็มี เห็นรอยยิ้มนางเห็นนางเล่นนำ คนนั้นเห็นนางเล่นนำคนนี้ผู้เจ้าก็คอยมีรอยยิ้มมีได้พอได้หัวได้ยิ้มได้หัวได้มีความสุขนำนางตลอดไปหั้นตั่วแม่นบ่ครับ นั่นแหล้ว ผมก็สิรอเนี่ยแหละครับรอ นี่แหละวันเสาร์นี่แหละครับเสาร์นี้นะครับเพิ่นมาทัวร์กทม2มื้อ2วัดนะครับเสาร์อาทิตย์ แล้วก็อยู่ทางโซนชลบุรีระยองเลยพี่น้อง ถามว่าโซนชลบุรี มันบ่ได้ไกลนะครับอมตะแม่นกับกรุงเทพปริมณฑลนะครับหน้า ตรงข้ามกับหน้านิคมครับวัดฮะ ตรงข้ามกับหน้านิคม อมตะ แม่นก็แล่นเส้นบางนาตราดนี่แหละมาพอฮอดหน้านิคมพู้นแล้วแต่มาจากกรุงเทพพู้นแล้วไปกลับรถอยู่พู้นแล้วหน้าขนส่งชลบุรีนะครับ แม่นต้องไปกลับรถอยู่พู้นครับ ใกล้สุดแล้วท่านสิออกไปทางบายพาสชลบุรีไปกลับรถก็ต้องไปกลับใต้สะพานไกลก็หน้าขนส่งอีก คอมเมนต์บ่ขึ้นเลยพี่น้องแม่น ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยคอมเมนต์มันค้างอยู่ ผมบ่รู้ว่าผู้ใดคอมเมนต์มาแหน่แม่นครับบางคนโอ้คือเจ้าคือบ่อ่านคอมเมนต์แต่ว่าตอนนี้คอมเมนต์บ่ขยับเลยครับ คอมเมนต์ไม่ไปไหนเลย นะจ๊ะนะครับ ผมเฮ็ดได้วะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้คอมเมนต์ไม่ไปไหนเลย ครับ พี่น้อง คอมเมนต์คือค้าง คอมเมนต์ค้างเลยอะคอมเมนต์มันค้าง มันบ่ไปไสเลยฮะ มันนิ่งเลยฮะ คือจั่งเน็ตผมบ่ดีบ่หรือว่ามันสะดุดบ่ หรือแนวใดไม่มีคอมเมนต์มาเลยนะไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยนะ ใช่ ตอนนี้คนดูก็ค้างอยู่อะมัน เน็ตผมค้างหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจด้วยนะบู๊ยเว้าภาษาไทยพร้อม <laughs> น่าจะค้างหรือเปล่านะครับขอบคุณพี่ภาษาอังกฤษนะครับส่งสติ๊กเกอร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับมาชวนกันเว้าแหน่ จะระบายความรู้สึกให้ผมฟังก็ได้ผมสิเว้าให้ฟังซั้นดอก ระบายความรู้สึกออกมาตั่ว ผมสิเว้าสู่ฟังดอก อิหยังก็ได้ อยากถามอะไรก็ถามมาได้นะครับโอ้ยอันนี้มันทางตันตัวนี้ขอโทษนะมันทางตันผมไม่ไปลัดไปทางนั้นหรอก ใกล้แล้วล่ะครับก็สิถ่ายอยู่นี่แหละถ่ายอยู่กรุงเทพนี่แหละนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับงานเจ้าภาพนะครับปีนี้งานเจ้าภาพเพิ่นหลายครับเพิ่นก็บ่ค่อยได้ลงมากทมเด้พี่น้อง แม่นนะครับหลังจากนี่แล้วก็สิเดือนมาอีกเทื่อหนึ่งหลังจาก2มื้อแล้วก็อีกเทื่อหนึ่งก็สิเดือนมีนาพู้นเดะกุมภาผมบ่แน่ใจว่าจะมีลงมาไหมนะครับเนาะ แต่ขนาดเดือนนี้เราเบิ่งในตารางก็ไม่มีบ่มีลงมาเลยครับเดือนนี้แต่ว่านะครับ มันสิมีมื้อที่เพิ่นถ่ายทำภาพยนตร์แล้วเพิ่นเลื่อนมันก็พอดีก็ นั่นแหละครับพอดีเพิ่นก็เลยขึ้นมากทมนะครับมาทางโซนระยองชลบุรีนะครับ2มื้อ นะครับเนาะ FC ฝั่ง ชลบุรีระยองก็สิรอก็สิ โดนเติบแล้วเนาะบ่ทางบ่แม่นหม่องบ่อีหยังก่อตะกี้บ้านเก่าพานทองบ่ซอยบ้านเก่าพานทองบ่ตะกี้ฮะทักทายครับคุณพี่นเรศบ่นี่พี่ผสมโชค สวัสดีครับโอ้แปลว่าเสียงภาพมาแล้วคอมเมนต์ขึ้นแล้วคอมเมนต์ขึ้นแล้ว เออ แล้ว เพราะว่าปีนี้งานเจ้าภาพหลายครับแม่น ปีนี้งานเจ้าภาพเยอะมาก เพิ่นก็เลยค่อยขึ้นมานะครับ ยังมื้อนั้นอยู่สระบุรีก็ได้พุ่นแล่นไปพุ่นแล้วที่แรกเพิ่นบ่ทันมีตารางขึ้นมากทมบ่ผมก็ไปสระบุรีพุ่นแล้ว เออ ความคิดฮอดคิดถึงเนาะ นั่นแหล้ว วันนี้มาลัย วันนี้มาลัยน้อง เยอะมากเลยว้ายจดนำบ่ทันไปแล้วมาลัยเกียรติสองสวัสดีพี่ภาษาอังกฤษด้วยครับสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อวุฒิ สุดเท่านั้นแล้วจดนำบ่ทันพุ่นแล้วนะครับนี่แหละก็คือน้ำใจนะครับคือเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาลูกแหม ถึงแม้ยังบ่ผมบ่ถือก็สิยังผมบ่ถือก็สิผมก็ยินดีใจนะครับดีใจนำ FC แหมที่เพิ่นถือนำอีหล่าแหม ดีใจนำ สิว่าจั่งใดล่ะ พี่สุกิจสวัสดีครับ ดีใจนะมีลาคุณ3502สวัสดีครับ ขอบคุณติ๊กเกอร์ทุกดวงด้วยครับ แม่แสงจันทร์โอ้เป็นไดเนาะคือเงียบหายใช่แม่สวัสดีแล้วแม่สวัสดีปีใหม่ด้วยครับเด้อ แม่แสงจันทร์เชียววันนะครับเนาะ ตะกี้เราอ๋อก็มีอยู่ตัวโค้งคาวาซากินะครับกับ อมตะ วัดศรีอมตะนคร เออ ใกล้อยู่ดอกแม่ฮัลโหลสวัสดีจ้า รออยู่ คิดฮอดว่าติเจอกันอยู่อมตะแล้วแม่ โค้งคาวาซากิก็สิไปอยู่ครับโค้งคาวาซากิก็สิไป คือไปคือกันแหละเพราะมันเป็นวันเสาร์ นะครับเนาะผมพ่อได้ปนโอนไปให้ลูกสาวแล้วเฮียวุฒิว่านั่นแหล้วเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาลูกเนาะ ก็จังว่าเนี่ยเป็นบ่ผมบ่ถือเป็น FC บ่ถือทั่วประเทศบ่ผมดีใจเด้ดีใจบางคนดีใจก็ของถือพุ่นเด้ดีใจนำ FC เพิ่น ได้แล้วก็ซ้ำอีหล่าถือแม่เบิ่งติล่ะ โอนมาไล่นะครับเป็นกำลังใจให้อีหล่ามื้อนั่นแหล้ว ตลอดแม่นเพิ่นบ่ถือเพิ่นก็โอนอยู่แล้วนะความหมายนั่นแหล้วนะครับ พี่ปอเปียสวัสดีครับผม ฮัลโหล บ่ได้ไลฟ์สดโดน บ่ได้เฮ็ด ไลฟ์สดบรรยากาศหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งโดนแล้วแหละ แต่ว่าวันเสาร์ก็สิไปตะเวนอยู่ดอกบ่เว้นดอกบ่เว้น ไปเบิ่งกันแต่ว่าวันอาทิตย์น่ะน่าจะได้ไปเว้นอยู่เพราะมันใกล้ครับ ไปช่วงนี้ล่ะคลิกเศร้า แล้วก็ออกมาไลฟ์สดหน้า งานให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ หน้างานสดๆนะครับ มีฮอดภาษาอังกฤษบัดนี้ IM อิหยังเนาะบัดนี้เนาะ พี่นเรศว่าวันนี้เฉพาะน้องไลฟ์สดนะ จะหน่วย10ร้อย60,000 70,000นะคะแนนโอ้เกือบเมื่อวานเพิ่นก็ได้เมื่อวานก็ ของพ่อกันแค่ก็50,000คะแนนบ่ที่ FC ฝากมาพอนนท์อีกก็10,000คะแนนบ่ เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดได้เฮ็ดมื้อแลงนี่แหละเพิ่นพวงบักใหญ่บ่ คิดถึงครับคิดถึงเหมือนกันครับพี่บาเวีย แม่แสงจันทร์ โอ้นี่แหละตะกี้พ่อเราตลอดเด้งานไหนงานนั่น ไป ต่างจังหวัดเราก็ไปได้แม่แสงจันทร์ฮะ ช่วงนี้ เงียบๆยัง อีกคนหนึ่งก็ อาจารย์แม่บ่ผู้หนึ่ง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็น นะครับ นั่นแหละ นี่แหละมิตรภาพดีๆนี่เห็นบ่ ในคอมเมนต์เนี่ยมิตรภาพดีๆ ท่านผู้เจ้าบ่ได้มาเป็น FC ล่ะจ้างกับเฮาก็บ่ได้มารู้จักกัน แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่นั่นแหล้ว อยากไปหาลูกอยู่ครับรออีกปีหนึ่งครับเอากำลังใจพี่ช้างนั่นแหล้วกลับมาต้องมาหานางเด้ ไกลบันไดเจ้าเธอมาเมืองไทยไกลบันไดเจ้าก็ไปเลยมาเลย มาฮอดเมืองไทยแล้วฮะ เจ้าไปหาตัวเนาะ แม่นบางคนเพิ่นอยู่ต่างประเทศครับ อยู่ต่างประเทศแล้วก็ เพิ่นบ่ได้กลับมาแหมแต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งตลอดจังซี่นะแล้วก็ส่งกำลังใจทางออนไลน์ตลอดจังซี่นะ แบบนี้แบบ เมื่อได้เดินทางหลายๆคนนะครับ FC ต่างประเทศหลายๆคน เพิ่นก็รอมาหาอีหลาคือกันครับ เวลามาต่างมาแบบ มาประเทศ ไทยจังซี่แหม เพิ่นก็สิมาหาน้อง เพิ่นก็เบิ่งได้คลิปเพิ่นก็คิดฮอดคือจั่งเฮานี่แหละ ขนาดเฮาไปดูๆเฮาจั่งคิดฮอดนาง แต่กี้ทัวร์กทมมีเกือบทุกเดือนแหละครับแต่ว่าปีนี้งานเจ้าภาพเพิ่นหลาย งานเจ้าภาพเพิ่นเยอะ พี่สวัสดีสวัสดีครับผม จะไปอยู่ของคาซากิจ้าโอ้ เจอกันนะครับผม แม่แสงจันทร์โค้งคาวาซากิผมไปย่ำไหนผมลงย่ำนั่นว่าโค้งนี่ จากเวลาไปอยู่เวลากลับยังผ่านนิคมทะลุนิคมเอียงก็บ่ฮู้ เออ ฮัลโหล มีมาสองมื้อเนี่ยเสาร์อาทิตย์พร้อม อันเนี้ยผมว่า เต็มรังสีพุ่นละ แล้วก็บ่ค่อยได้เพิ่นบ่ได้พอได้ไปโซนนั้นนำเด้ แม่ครับ โอ้ชลบุรี ฤดูกาลนี้ โค้งเขาว่าตะกี้ถ้าจำได้ห้วยโดนแล้วเด้ แม่ครับกับยังปากทางบ้านเก่าพานทองนั่นสิก็โดนแล้วแต่ฤดูกาลที่แล้วพุ่นน่ะ วัดศรีเสีย นะครับโดนแล้ว นั่นแหละ สวัสดีพี่ จอมยุทธด้วยนะครับ นั่นแหละ โอ้ย คือฮอดพี่ข้างนอกเนาะนั่นแหละ คือว่านะครับ เป็นกำลังใจ นะครับให้อีหล่ามื้อแลงก็ถ้าเบิ่งพวงมาลัยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผม เบิ่งอ่ะยังไม่น่าจะทำของพลังเงียบพอกันใช้50,000คะแนนกับของพ่อนนท์นะครับในเป็นคืนนี้แล้วอีหล่าไล่มื้อนี้5-6 หมื่น 60,000 70,000คะแนน สุดยอดนะครับสุดยอด เทพีแห่งความสุขเทพีแห่งโชคลาภของพี่น้องของ FC อีหลาน้อยแหละ เอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเฮ็ดงานแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ไลค์นะครับทักทายพี่น้องกันซี่ดอก นะครับเนาะมีโอกาสเดี๋ยวจะขึ้นไลค์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามและทุกไลค์นะครับวันนี้ พ่อกะ ใจก็มีให้อีก ฮะพ่อการใช้พ่อ กะ จะการใช้บ่มีให้อีก คะแนนแม่นอยู่บ่ มาเพิ่นให้เมื่อวานมันบ่ยังมีอีกบ่ วันนี้ยังมีของพ่อการอีกแม่นอยู่บ่เอาบ่เกี่ยวกับเมื่อวานแม่นบ่เมื่อวานก็50,000คะแนน โอ้ยหลักล้านเลยเด้ลูกข่อยแม่นบ่พี่น้อง เอาโอเคครับขอบคุณทุกกำลังใจครับเนาะได้นี่ไว้สำนีเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีไม่แห้งนะครับอยู่เคียงข้างอีหลานสิตลอดไปอย่าทิ่มอย่าปาลูกครับ อะไรอย่าทิ่มอย่าปาลูกครับเบิ่งแย่งคอยเป็นกำลังใจให้นางสิตลอดไปตลอดกาลนะครับเนาะอยู่เคียงข้างกันสิตลอดไปอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้ออ่ะ เอาสวัสดีครับไล่นี้ไว้สำนีก่อนครับเดี๋ยวไปเฮ็ดงานกันครับไม่เกี่ยวกันอ๋อพี่สมพงษ์ว่าไม่เกี่ยวกันฉันดอกไม่เช่นกันโอเคบ๊ายบายทำงานก่อนจ้า